One, two, un, dos, tres, go! พบผ่านผู้คนวุ่นวายสับสนมากมายมืดมนในวันที่ธรรมดา เข้าใจไม่รู้เรี่ยวแรงอ่อนล้ามาเถิดมาปล่อยใจลอยออกไป ในคืนสุดท้ายของแสงไฟ ตื่นมาเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปความเศร้าใจจะจากลา โชคดีคลาดแคล้วเจอมาก็มากแล้วพักสักนิดเธอจะคิดเธอจะคิดทำไม เศร้าก็บอกไปพูดมันออกไปโลกมันใหญ่เธอจะแบกไว้กันเหนื่อยล้า ในคืนสุดท้ายของแสงไฟ ตื่นมาเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปความเศร้าใจจะจากลา ในคืนสุดท้ายของแสงไฟ ตื่นมาเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเพียงแค่เธอลองหลับตา เธอจะรู้ เธอก็รู้ Let's figure out, let's figure out, this is the last light of the earth. Let's figure out, let's figure out, this is the last light of the earth. Let's figure out, let's figure out, this is the last light of the earth. Let's figure out, let's figure out, I won't turn it down.
ในคืนสุดท้ายของแสงไฟ ตื่นมาเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปความเศร้าใจจะจากลา ในคืนสุดท้ายของวันใหม่ ต้องฝ่าเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเพียงแค่เธอลองหลับตา เธอจะรู้ เธอจะรู้ เธอก็รู้ Yeah, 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 yes.
ก็ในส่วนของเกมวันนี้นะผมก็ จริงๆแล้วเรามาด้วยเราก็รู้อยู่แล้วว่าด้วยข้อจำกัดของตัวผู้เล่นนะผมมีอาการบาดเจ็บกันเยอะเลยนะผมตัวหลักๆก็แต่เราก็พยายามที่จะสู้เต็มที่จะเห็นได้ว่าในส่วนของครึ่งแรกอะนะผมเราโดนเขายิงไปนำเป็น 1-0 แต่ว่าก่อนที่จะเสียประตูอะนะผมเราทำตามวิธีการแล้วเราก็เล่นเกมรับอย่างมีวินัยได้ดีนะผมเพียงแต่ว่าพอในส่วนของครึ่งเวลาหลังอะนะผมจากโอกาสที่เขาได้อะนะผมเราก็ต้องยอมรับด้วยคุณภาพของเขานะผมโดยเฉพาะ เดียโก้นะผมเบอร์ 40 ของเขาอะนะผมเขามีจังหวะเขาเป็นสกอร์ได้นะผมตรงเนี้ย สำหรับผมก็ต้องยอมรับในความสามารถของเขานะผมเพียงแต่ว่าข้อบกพร่องนะผมที่ทีมผมจะต้องแก้ไขเราก็ต้องกลับไปแก้ไขเพราะว่าเราจะมามัว เสียใจกับนัดนี้ไม่ได้เพราะว่าเรายังมีอีก5เกมที่สำคัญนะผมอะไรที่มันผิดพลาดสำหรับเกมนี้ผมก็ต้องกลับไปทำการบ้านให้หนักนะผมให้ทีมกลับมาในส่วนของ5นัดที่เหลือให้ได้นะผมก็วันนี้ก็ขอบคุณแฟนบอลที่ตามไปเชียร์ที่ทางบุรีรัมย์นะผมก็สำหรับผมคิดว่าผมขอบคุณมากนะผมว่าเป็นกำลังใจให้นะผมด้วยผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นไปตามที่ทุกคนต้องการนะผมแต่ว่าก็ขอบคุณแฟนบอลมากๆนะผมในการที่จะตามไปเชียร์ที่บุรีรัมย์นะผมแล้วก็ที่เชียร์อยู่ทางเชียงรายนะผมก็ในส่วนของ5นัดเนี้ยนะผมก็จะกลับมานะผมจะกลับมาให้ได้แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม